โครงการเรือเยาวชนเอเชียอาคเนย์คืออะไรบนเรือทำอะไรบ้าง
อยู่
วันนี้ก็จะมาสรุปให้ทุกคนเห็นภาพคร่าวๆกันครับ โครงการเรือหรือว่า SSEAYP นะครับเป็นโครงการที่ทางสำนักงานรัฐมนตรีญี่ปุ่นนำตัวแทนเยาวชนจากกลุ่มประเทศอาเซียนแล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยไปทำกิจกรรมต่างๆ เป็นเวลาเดือนกว่าๆเลย บนเรือสำราญนิปปอนมารุแล้วเป็นตัวแทนประเทศเนี่ยต้องทำอะไรบ้างนะครับเริ่มกันที่ด้านวัฒนธรรมเลย
นั่นเอง
เป็นการเรียนรู้แลกเปลี่ยนวัฒนธรรม ประเพณีที่ทำให้เราเนี่ยเข้าใจประเทศอื่นๆ มากขึ้นเนาะผ่านหลากหลายกิจกรรมเลยที่จัดขึ้นโดยตัวแทนแต่ละประเทศนั่นเอง ยกตัวอย่างเช่นอันนี้นะครับซาโดนะครับวิธีแห่งชาคิวโดวิธีแห่งธนูเฮ้ยคนไทยเราก็มีนี่เลยนะครับนวดไทยซึ่งผ่านการ train จากอาจารย์นวดวัดโพมาแล้ว ไปกันต่อที่ National Presentation นะครับเป็นการแสดงของแต่ละประเทศเป็นเวลา 75 นาที แต่ละคืนคือโอ้โห สุดยอด แต่ละประเทศเนี่ยก็จะงัดไม้เด็ดของตัวเองมาโชว์กันหมดเลยนะครับมาแสดงให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่านี่แหละประเทศฉันแน่นอนว่าไทยเราเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าอยู่แล้ว เพราะว่า <laughs> ก็จิเขียนบทเองและแน่นอนนะครับว่าทูตวัฒนธรรมตัวน้อยเนี่ยก็ต้องมีด้านพิธีการทูตต่างๆ การเข้าเยี่ยมคารวะบุคคลสำคัญ สถานที่สำคัญของแต่ละประเทศ บอกได้เลยว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆครับรวมไปถึงด้านวิชาการเองนะครับก็มีการ discuss แลกเปลี่ยนเรียนรู้นโยบายและบริบทของแต่ละประเทศ รวมไปถึงการไปดูงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับหัวข้อที่เราสนใจด้วยนะครับแล้วก็ยังมีด้านกิจกรรมนันทนาการต่างๆนะครับการทำงานร่วมกัน committee ทำความรู้จักสร้าง connection มิตรภาพนะครับซึ่งเอาจริงๆคือดีมากๆได้ทำความรู้จักคนใหม่ๆ บุคลากรคุณภาพจากอาเซียนแล้วก็ญี่ปุ่น ได้เพื่อนใหม่เพียบบอกเลย ปิดท้ายกันด้วยการพักกับครอบครัวประเทศเจ้าภาพนะครับซึ่งปีเราเนี่ยมีการเทียบท่าทั้งหมด 3 ประเทศด้วยกันนั่นก็คือเวียดนาม อินโด แล้วก็ญี่ปุ่น ได้ไปลองใช้ชีวิตอยู่ในประเทศนั้นๆนะครับมีเวลาทำความเข้าใจผู้คนแล้วก็วัฒนธรรมมากขึ้นมากๆ อันนี้น้ำจิ้มนะครับมีรายละเอียดเยอะมากๆเดี๋ยวจะพยายามตัดสำหรับคนไทยนะครับเปิดรับสมัครแล้วจนถึงวันที่
ลง
25 เมษายนนี้ทุนฟรีประสบการณ์ดีๆแบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วอย่าลืมไปสมัครกันนะครับ